อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe นะคะ
หนองคายเป็นจังหวัดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ตอนบนของประเทศไทย วันนี้เรามีแผนการที่จะไปจังหวัดหนองคายเพื่อไปสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พวกเราพากันออกเดินทางแต่เช้า ดิฉันเองก็ยังสลึมสลือยังไม่พร้อมที่จะตื่น ตามคำแนะนำของพี่คนขับรถนะคะ ว่าแวะวัดป่าคำน้อย เผื่อเราโชคดีจะได้กราบหลวงพ่ออินถวาย สันตุสโนนะคะ ปรากฏว่าเราโชคดีมากที่ได้กราบท่าน
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มาดามเอื้อง Channel นะคะ เช้าวันนี้เราอยู่ที่จังหวัดหนองคายค่ะ พาเพื่อนๆมาชม วัดผาตากเสื้อกันค่ะ
วัดผาตากเสื้อเป็นวัดสวยงามบนยอดเขาตั้งอยู่ในตำบลผาตั้ง
มีสกายวอล์กอยู่นู่น
ต้องไปขึ้นตรงไหนได้บ้าง
นี่ไงที่คนยืนอยู่นี่ไง
นั่นแหละ
ซึ่งมีวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม และเราสามารถมองเห็นแม่น้ำฝั่งประเทศลาวที่ไหลมาบรรจบแม่น้ำโขงด้วยนะคะ
บันไดก็ ขึ้นไปยังพระอุโบสถนะคะ เมื่อเราขึ้นมาบน สุดบันไดแล้วนะคะ เราก็จะเจอพระอุโบสถนะคะ ทาสีชมพู พญานาคสวย
ประวัติวัดผาตากเสื้อ เดิมชื่อวัดถ้ำพระ เป็นวัดปฏิบัติธรรมที่ตั้งอยู่บนเขาในเขตอำเภอสังคมจังหวัดหนองคาย โดยหลวงปู่เพชรปทีโป ได้เดินทางมาปฏิบัติธรรมบริเวณถ้ำพระ และได้ก่อตั้งวัดผาตากเสื้อขึ้นเมื่อปีค.ศ. 2477 ต่อมาได้อัญเชิญพระสารีริกธาตุมาประดิษฐานเมื่อ 2 เมษายน ค.ศ. 2555 เพื่อเป็นที่สักการะของพุทธศาสนานิชน
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอาหารริมโขงนะคะ วิวข้างๆค่ะ มากินมื้อเที่ยงด้วยกันนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ วัดพระธาตุบางวนจังหวัดหนองคายนะคะ
วัดพระธาตุบางวนนอกจากมีองค์พระธาตุแล้ว ยังมีกลุ่มโบราณสถานที่สร้างจำลองสถานที่เกี่ยวกับ พระพุทธองค์หลังจากตรัสรู้แล้วจำนวน 7 แห่ง สระมุจลินหรือสระพญานาค สระน้ำโบราณที่มีบันทึกในหนังสือใบลานที่เขียนเป็นภาษามคธ เรียกชื่อว่าสระมังคละน้ำเที่ยงหมัน เมื่อครั้งได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้า ได้สังเกตเห็นว่ามีสายน้ำขึ้นมาตลอดเวลาจากปล่องภูพญานาค ได้ชักชวนญาติโยม มาขุดสระ เพื่อรับรองเอาน้ำนี้ไว้ และสร้างรูปปั้นพญานาค7 เศียรไว้กลางสระแห่งนี้ รูปปั้นศิลปะแบบลานช้าง พระธาตุหล้าหนองหรือพระธาตุกลางน้ำ ตั้งอยู่กลางเมืองหนองคาย
กระไดลงค่อนข้างชัน แล้วก็กระไดห่างด้วยค่ะ ลงยากนิดหน่อยสำหรับผู้สูงวัยนะคะ ตอนนี้เราจะนั่งเรือไหว้พระธาตุกลางน้ำนะคะ
เป็นเจดีย์ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุโบราณ มีอายุมานานหลายร้อยปี เมื่อก่อนนั้นตัวเจดีย์จะอยู่บนฝั่งริมน้ำในเขตพระธาตุหล้าหนอง แต่เมื่อปีค.ศ. 2390 ถูกกระแสน้ำกัดเซาะ
เอาโปรยดอกไม้ก่อน
น้ำหอมนี่ทำไงคะ
น้ำหอมที่หลัง
น้ำหอมที่หลังเอาน้ำขวัญมานั่งนี่ใกล้ๆพ่อ
โปรยโปรยก่อน เปิดไว้รอเลย
พอมี
จึงไปตั้งอยู่กลางลำน้ำโขง ห่างจากฝั่งไป 200 เมตร ทำให้ในปัจจุบันนั้นเราจะเห็นพระธาตุหล้าหนอง ขึ้นมาเหนือน้ำในช่วงฤดูแล้ง คาดว่า น่าจะสร้างในพุทธศตวรรษที่ 20 ถึง 22 เนื่องจากมีรูปร่างคล้ายพระธาตุบังพวน
น้ำขวัญอยู่ใกล้เจ๊หมดเลย อุ้ย ดูในน้ำมีตังค์ด้วย
เมื่อเราเข้าไปภายในวิหารหลวงพ่อพระไสยเราจะเห็นความสวยงามของภาพจิตรกรรมฝาผนัง โดยกลางวิหารจะเป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อพระไสย วัดโพชัย วัดคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดหนองคาย ใครมาเยือนหนองคายแล้วไม่ควรพลาดสถานที่แห่งนี้นะคะ